ข่าวบัคค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 7 กุมภาพันธ์โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ แมนยูเป็นรองทีมเดียว 5 สโมสรเต็งคว้าเดแคลน ไรซ์เสริมทัพซีซั่นหน้านะ โดยเปิดชื่อ 5 สโมสรในเกมทางภารกิจที่ร้านภูเมืองผู้ดี ยกให้เป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวดีแคนไรซ์มิดฟิลด์เวสต์แฮมไปเสริมทัพในช่วงซีซั่นหน้า ซึ่งดีแคนไรซ์กองกลางคนเก่งของเวสต์แฮมได้รับการคาดหมายว่าจะเป็นนักเตะเนื้อหอมอย่างแน่นอนในช่วงเปิดตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังมีหลายสโมสรนั้นกำลังจับตามองสถานการณ์ของเจ้าตัวอย่างใกล้ชิด ขณะที่ทางเบ็ดแฟร์นะผมบริษัทรับพนันถูกกฎหมายของแดนผู้ดี ออกราคาให้เชลซีเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษไว้3 ปีรายนี้ไปเสริมทัพตามมาด้วยแมนยูที่อยากได้นักเตะรายนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว สำหรับ 5 ทีมตัวเต็งที่จะได้ตัวไบรท์ไปร่วมทีมในซีซั่นหน้าตามมุมมองของร้านภูเมืองผู้ดีไม่ดังต่อไปนี้ เริ่มจากนะผม1กันก่อนกันเชลซีอัตราต่อรองอยู่ที่ 3-1 แทง1จ่าย3ไม่รวมทุน โดยไบรท์คนนี้เคยอยู่กับทางเชลซีมาตอนที่เป็นนักเตะเยาวชน ก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับทางเวสต์แฮมเมื่อปี 2014 และเจ้าตัวนั้นก็ไม่ได้ปิดโอกาสซบทีมเก่า แถมน่าจะพอใจที่ไม่ต้องย้ายออกจากลอนดอนกันอีกด้วย ต่อมาทีมที่ 2 ก็จะเป็นแมนยู 6-1 แถม1จ่าย6ไม่รวมทุน โดยแมนยูเนี่ยต้องการได้กองกลางคนใหม่ และก็ไบรท์ก็เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งที่ต้องการดึงมาร่วมทีมให้จงได้ แต่ร้านภูเมืองผู้ดียังมองว่ามีโอกาสได้ตัวน้อยกว่าเชลซีอีกนะ ต่อมาทีมที่ 3 ก็จะเป็นแมนซิตี้ 7-1 แทง1จ่าย7ไม่รวมทุน แม้เป้าหมายหลักของแมนซิตี้ที่ต้องการดึงมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ คือตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า แต่ถ้ามีโอกาสสัญญากับทางไบรท์ก็คงไม่มองข้ามอย่างแน่นอน ต่อมาทีมที่ 4 ก็จะเป็นลิเวอร์พูล 8-1 แถม1จ่าย8ไม่รวมทุน โดยลิเวอร์พูลได้ตกเป็นข่าวกับทางจูดเบลลิงแฮมเพื่อนร่วมกองกลางทีมชาติอังกฤษของไบรท์มากกว่าทำให้บริษัทรับพนันให้เป็นแค่เต็ง4เท่านั้น ต่อมาสุดท้ายทีมที่ 5 นะผมก็จะเป็นนิวคาสเซิล 20-1 แถม1จ่าย20ไม่รวมทุน โดยไม่แน่ว่านิวคาสเซิลอาจจะเป็นม้ามืดแซงทางโค้งปาดหน้าบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ในการไล่ล่าลายเซ็นของไบรท์ก็เป็นได้ หลังสาริกาดงกลายเป็นมหาเศรษฐีหรือทีมเศรษฐีหน้าใหม่ และก็พร้อมทุ่มเงินมหาศาลเสริมทัพเต็มที่ในช่วงซัมเมอร์นี้ นี่ก็เป็นการพูดถึง 5 ทีม 5 สโมสร เต็งคว้าดีแคนไบรท์นะฮะ ซึ่งแมนยูนั้นอยู่อันดับที่ 2 เต็ง 2 ในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เสียดายแทนคีโอนเตือนแมนยูรีบเรียกตัวแข้งรายนี้กลับหลุมด่วนๆนะ โดยมาร์ตินคีโอนตำนานนักเตะของทางอาร์เซนอลนั้นออกโรงกระตุ้นให้แมนยูเรียกตัวแข้งรายนี้กลับมารับใช้สโมสร หลังได้เห็นฟอร์มการเล่นในเกม FA คัพณเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยมาร์ตินคีโอนยกย่องเจมส์กราเนอร์ดาวเตะของแมนยูหลังได้เห็นผลงานที่เล่นกับทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ในเกมที่เจอกับทางเลสเตอร์และเชื่อได้เลยว่าเขาดีพอที่จะเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดทางนี้ยอดทีมจากทางเดอะแชมเปี้ยนชิพทำให้แชมป์เก่า FA คัพต้องตกตะลึงในการแข่งขันในเมื่อวันที่ผ่านมาเมื่อยิงได้ถึง 3 ประตูในครึ่งแรกซึ่งเป็นอะไรเป็นที่น่าทึ่งเป็นอย่างมากและยังคงครองบอลต่อไปในครึ่งหลังจนสามารถเอาชนะไปขาดลอย 4-1 ในครั้งนี้ สำหรับทางการเนอร์นั้นมีบทบาทสำคัญในเกมไม่ว่าจะเป็นการมีส่วนร่วมกับประตูแรกของฟอเรสต์รวมไปถึงประตูที่ 3 ที่เจ้าตัวนั้นโยนเตะมุมด้านขวากับทางโจโมโรมงกดพื้นเด้งผ่านมือเดนนี่วอร์ดนายด่านเลสเตอร์ตรงตาข่ายนอกจากนี้ลูกเตะของนักเตะวัย 10 ปีรายนี้ก็สร้างอันตรายตลอดการแข่งขันเรียกว่าตรงกันข้ามกับสโมสรแม่ของเขาซึ่งมีปัญหาอย่างหนักกับลูกนิ่งในรายการนี้เลยก็ว่าได้นะ โดยกันนี้น่าเหลือเชื่อว่าแมนยูทำประตูได้จากลูกตั้งเตะเพียงแค่ลูกเดียวตลอดทั้งฤดูกาลในเกมทางภารกิจซึ่งเป็นสถิติที่แย่ที่สุดในลีกสุดๆเลยก็ว่าได้และยังทำประตูจากลูกเตะมุมไม่ได้เลยโดยตอนนี้คาราเนอร์นั้นสามารถทำแอสซิสต์จากลูกเตะมุมได้มากกว่าในเกมที่เจอกับทางคู่ต่อสู้จากเกมทางภารกิจซึ่งมากกว่านักเตะแมนยูทุกคนในฤดูกาลนี้และคีโอนเองก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากกับการเล่นของแข้งรายนี้โดยชี้ว่าเขานั้นเป็นผู้เล่นที่สร้างสรรค์เกมเป็นอย่างมากที่มาพร้อมเทคนิคที่ดีและก็รู้สึกว่าแมนยู ควรจะวางแผนที่จะนำเขากลับมาสู่ทีมชุดใหญ่ในเร็ววันนี้ โดยคีโอนนั้นกล่าวขณะทำหน้าที่วิจารณ์เกม BBC Sport มาว่าอีกครั้งกับลูกตั้งเตะบอลจากการเนอร์ช่างงดงามจริงดูการหวดลูกนั้นสิคุณไม่สามารถด้อยค่าคุณภาพที่การเนอร์คนนี้ส่งบอลไปในกรอบเขตโทษได้เลย เขาถูกยืมตัวนะฮะมาจากทางแมนยูพวกเขาต้องคิดที่จะพาเขากลับไปที่นั่นโดยเร็วอย่างแน่นอนเมื่อถามแฟนๆแมนยูจะมีกำลังใจเพิ่มขึ้นจากฟอร์มการเล่นของการเนอร์หรือไม่คีโอนก็ตอบว่าผมเชื่ออย่างนั้นผมชอบวิธีที่เขาพัฒนาและก็เติบโตฐานะผู้เล่นการยืมตัวปีที่ 2คุณจะเห็นพัฒนาการของเขาตอนนี้เขาเล่นด้วยความมั่นใจมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนจนถึงณปัจจุบันนี้ การเนอร์เนี่ยได้รับการยกย่องอย่างสูงเลยนะจากกุนซือที่โดนไล่ออกไปอย่างทางนารอมที่พูดถึงจนถึงวันนี้ในปี 2019 หลังจากที่เขาได้ประเดิมสนามว่าผมเนี่ยเชื่อได้เลยว่าเขานั้นมีโอกาสที่จะมีอนาคตที่ดีเขารู้ว่าเราเชื่อในตัวเขาเรามีความเชื่อมั่นในตัวเขามากเลยนะฐานะไมเคิลคาริกคนต่อไปผมรู้ว่าเขายังเด็กอยู่และผมก็รู้ว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับเด็กๆที่จะเปรียบเทียบกับผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมอย่างทางไมเคิลแต่เขาก็จะเป็นประเภทเดียวกันเขาจ่ายบอลแบบง่ายๆเล่นบอลระหว่างลายได้ดีในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับแฟนแมนยูจะว่ายังไงเมื่อทางเซบีย่าจี้มาร์ซิยานเค้นฟอร์มหลังสถิติแย่ประเดิมลาลิก้าในครั้งนี้ โดยกุนซือเซบีย่ากระตุ้นกองหน้าตัวยืมจากทางแมนยูให้เร่งเค้นฟอร์มเก่งหลังมีสถิติผลงานน่าผิดหวังในเกมประเดิมศึกลาลิก้าสเปน โดยงานนี้ผู้เล่นโรเบติกีผู้จัดการทีมเซบีย่าให้สัมภาษณ์ถึงอองโตนี่ มาร์ซิยานกองหน้าชาวฝรั่งเศสที่เพิ่งจะย้ายมาจากทางแมนยูทีมดังในศึกทางภารกิจด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้หลังเกมประเดิมสนามในศึกลาลิกาสเปนซึ่งออกไปเสมอกับทางโอซาซูน่าไป 0-0 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเกมดังกล่าวนั้นอองโตนี่ มาร์ซิยานเนี่ยได้ออกสตาร์ทเป็น 11 คนแรกให้กับทางเซบีย่าแต่ไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้และยังมีสถิติในการลงสนามที่น่าผิดหวังโดยกองหน้าตัวยืมจากทางแมนยูคนนี้ไม่มีโอกาสยิงตรงกรอบเลยแม้แต่ครั้งเดียวและยังเสียการครองบอลถึง 13 ครั้งก่อนถูกเปลี่ยนตัวกับทางมูนีเอลฮันดาดีนาทีที่ 77 ในครั้งนี้ โดยโรเบติกีได้พูดถึงมักซิยานพร้อมกระตุ้นให้เรียกฟอร์มเก่งออกมาว่าอองโตนี่ มาร์ซิยานเนี่ยต้องทำผลงานให้เรามากกว่านี้นี่เป็นเกมแรกของเขาและการปรับตัวก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเขาได้ลงเล่นน้อยมากในฤดูกาลนี้และเขาต้องได้โอกาสขยับแข้งขยับขามีเวลาในการลงเล่นมากกว่านี้เพื่อเรียกความมั่นใจกลับคืนมาโดยในฤดูกาลนี้มักซิยานเนี่ยลงสนามให้กับทางแมนยูไปแล้ว 11 นัดรวมทุกรายการเป็นตัวจริงแค่ 4 ครั้งทำได้เพียง 1 ประตูขณะที่ทางเซบีย่าเองก็ยังรั้งอันดับ 2 ลาลิก้าสเปนมีทั้งหมด 17 แต้มจากทั้งหมด 23 นัดตามหลังจากฝูงมาดริดอยู่ 6 แต้มและต่อไปจะเปิดบ้านต้อนรับ HK ทีมอันดับ 14 ในวันศุกร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ เป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรอนาคตของทางมักซิยานคนนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สื่อเผยค่าเหนื่อยฮาแลนด์ระดับ 500,000 ปอนด์ต่อวีคเลยนะ โดยทาง ESPN สื่อเจ้าดังรายงานมาว่าสโมสรไหนที่ต้องการตัวเออร์ลิง บราฮาแลนด์กองหน้าคนดังไปร่วมทีมจะต้องทุ่มเงินค่าเหนื่อยสูงถึง 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยนะ ซึ่งแข้งทีมชาตินอร์เวย์ถูกคาดกันว่าจะย้ายออกจากทีมหลังจบซีซั่นนี้โดยที่ผ่านมามีการรายงานว่าค่าเสียสัญญา 64 ล้านปอนด์จะมีผลหลังจากจบฤดูกาลนี้ซึ่งถือว่าถูกมากเลยเมื่อเทียบกับศักยภาพของเขาโดยแมนยู แมนซิตี้ เชลซี มาดริด บาร์เซโลนา และก็ปารีสแซงต์แชร์แมงต่างมีข่าวผูกพันว่าอยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมจากการรายงานของสื่อเจ้าดังเผยมาว่าทีมที่สนใจจะต้องทุ่มค่าเหนื่อยสูงถึง 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์โดยก่อนหน้านี้สื่อสเปนรายงานมาว่าเจ้าตัวนั้นอยากจะไปเล่นกับทางเจ้าบุญทุ่มแต่ติดปัญหาเรื่องเงินอยู่นะ สำหรับซีซั่นนี้ฮาแลนด์เนี่ยทำไปได้สิ้น 23 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 20 เกมรวมทุกรายการให้กับทางดอร์ทมุนด์ในรายการนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ